สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สหกรณ์วัดจันทร์ Channel วันนี้เราจะมาให้ความรู้กันว่า การเป็นสมาชิกสหกรณ์ดีอย่างไร และเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ไปติดตามชมเลยค่ะ
ฝากออมทรัพย์เล่มสีแดง ฝากได้ ถอนได้ ข้อดีคือ 1. สมาชิกสหกรณ์ได้รับยกเว้นการเสียภาษี ตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ 29 พุทธศักราช 2534 2. ไม่เสียค่าธรรมเนียมรายปี และ 3. ดอกเบี้ย 1.5 บาทต่อปี ฝากออมทรัพย์พิเศษเล่มสีน้ำเงินถอนได้เดือนละครั้ง อัตราดอกเบี้ย ฝาก 500 บาทถึง 100,000 บาท ดอกเบี้ย 1.5 บาทต่อปี ฝาก 101,000 บาทถึง 2 ล้านบาท ดอกเบี้ย 2.5 บาทต่อปี ฝาก 2 ล้าน 1 บาทขึ้นไป ดอกเบี้ย 3 บาทต่อปี โครงการวันละบาทเล่มสีเหลือง ฝาก 365 บาทต่อปี ข้อดีคือ 1. ส่งเสริมให้สมาชิกออมเงินอย่างสม่ำเสมอ 2. สร้างวินัยในการเก็บออมเงิน และ 3. ได้รับดอกเบี้ยปีละ 1.5 บาท ถือหุ้นเล่มสีเขียว 1. ซื้อหุ้นเพียงหุ้นละ 10 บาท 2. ปันผลทุกปีขึ้นอยู่กับกำไรสุทธิประจำปี 3. นำปันผลมาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ 4. ได้รับเงินก้อนใหญ่หลังจากลาออกจากการเป็นสมาชิกสหกรณ์ และ 5. ถือเป็นการออมอย่างหนึ่งที่ได้รับผลตอบแทนค่อนข้างสูง เห็นไหมคะว่าการเป็นสมาชิกสหกรณ์มีสิทธิต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นมาฝากมาถือหุ้นกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ